สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะกับหมอฝนค่ะ
น้องซิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านตอนเช้านะคะวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายนท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างเมื่อวานนี้
อะไรคะ สนุกไหม
หลายท่านนะ ไป
ลุ้นกัน
ลุ้นกันสวนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามคาดเป็นไปตามคาด ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี
เดี๋ยวดี บางคนก็บอกว่า <coughs> สำหรับการเลือกสวเนี่ย เอ้าก็พื้นที่เนี้ยมีอยู่3คน เลือกยังไงเขาก็ต้องได้ ได้ทั้ง3คนอุ๊ยจริงๆไม่ใช่นะ
อุ้ยมันขึ้นกับพื้นที่
มันขึ้นกับว่ามีคนเลือกเขาหรือเปล่าด้วย
มันขึ้นกับกลุ่ม
อย่างหมอเหรียญทองไงเขาบอกว่าเนี่ยหมอเหรียญทองได้ เพราะว่าเนี่ยมีคนแค่3คนเนี่ย นี่ก็ไปขิงเขาเกินไปถ้าสมมุติมี3คนจริง แต่ไม่มีใครเลือกหมอเหรียญทองเลยหมอเหรียญทองก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าคนที่การเลือกตั้งอำเภอเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ คนเข้าไปสมัครไม่เยอะเท่าไหร่นัก
เลือกนานเหรอคะ
อะไรนะไม่ใช่
เลือกนานเหรอคะ
คนที่ขนาดคนสมัครแต่ละกลุ่มยังไม่เยอะเท่าไหร่นักแต่ยังโดน คัดออก
อืม
หรือไม่มีใครเลือกเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าคุณควรจะพิจารณาตัวเองละ
ไม่มีเพื่อนเขาไม่รู้จักไง
หนึ่ง หน้าตาจะหน้าตาน่าจะไม่เป็นมิตรเท่าไหร่
อ่ะ เอ้ยเดี๋ยว
อ้าวเข้าไปหน้าตาบูดบึ้งไม่ยิ้มไม่แย้มให้ใครไง
นี่นึกถึ
เพราะเราไม่รู้จักใครอ่ะ
งใครรู้ไหม
นึกถึงซีมา
ไม่ใช่ สิมาไม่ได้สมัครสว
<laughs> ซีมาสมัครไม่ได้
นึกถึงข้อมูลบางคนที่บอกว่านามสกุลก็ดังนะ คะแนนก็น่าจะต้องดีนะ กลายเป็นว่าบ้านใหญ่หรือเปล่าส่งไปแต่หลุดได้3คะแนนอย่างเงี้ย
ก็ยังหลุดอ่ะ ก็ยังหลุดเขาน่าจะเป็นการจับฉลาก
โอ
ถ้าได้3คะแนนแล้วยังหลุดเนี่ยแปลว่าจับฉลากแน่นอนชัวร์
้ ค่ะ
ท่านผู้ชมและคิดดูแล้วกันนะนอกจากหน้าตาบูดบึ้งไม่พอ
ค่ะ
นะไม่เป็นมิตรกับใครไม่พอนะ
ทำไมคะ
จะต้องเป็นคนไม่มีเพื่อนด้วย
ไม่มีนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวฉันไม่อยากจะคุยกับใคร โอ้ยเมื่อวานคุณผู้ชมไปสังเกตการณ์เขาให้เรานั่งอยู่ข้างนอกนะคะคุณหมอแล้วเราก็ต้องดูมอนิเตอร์เอา ปรากฏว่าเราก็จะเห็นคนเหมือนในห้องเรียนนี่แหละมีอยู่ประเภท2ประเภทนะ
ค่ะ
คนนั่งนิ่งๆไม่คุยกับใคร
ค่ะ
คนที่ถึงแม้ฉันจะอยู่คนเดียวฉันก็ลากเก้าอี้ข้ามเชือกไปหรือว่าไปนั่งชิดเชือกเพื่อที่จะคุยกับอีกคนหนึ่งได้คนที่หันไปคุยกับคนอื่นรอบๆตัว เราก็จะเห็น และแต่ถามว่าพฤติกรรมต่างๆที่เราเห็นนั้นมีผลไหมเฮ้ยบางทีมันก็มีเหมือนกันนะ
มีผล
make friend ไปอ่ะฉันแบบเป็นมิตรกับคุณอุ้ยคุณชื่ออะไรอ๋อฉันชื่อนางกาอ่ะฉันชื่อน้องแมว ปรากฏว่าเฮ้ยไปเจออ้าวนางกาอยู่สายนี้ฉันต้องเลือกเฮ้ยฉันรู้จักคนเนี้ยคนอื่นฉันไม่รู้จักฉันก็เลือกนางกา มันมีผลนะอย่าว่าไป
มีผลนะเขาบอกว่าอย่างนี้นะท่านผู้ชม คือแค่สบตาส่งสายตายิ้มยิ้มยิ้มนะ
ค่ะรักแรกพบกันเลยในเรื่องสว
โอ้ยวัย60วัย60ก็มีวัย40กว่าก็มี
ค่ะ
รักแรกพบนี่น่าจะไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วแหละนะแต่แค่ส่งสายตายิ้มยิ้มยิ้มนะท่านผู้ชมนะมันก็ สื่อใจได้แล้วนะ
ใช่ ต้องบอกว่าบางทีบางคนไปแบบ ในองค์กรคือแบบบางคนก็แบบฉันไม่กล้าไปฉันชวนเพื่อนไปอันนี้ก็โอเคก็ยังพออุ่นใจได้ไม่ได้มันก็เฮฮาปาร์ตี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าบางคนไปแบบไปคนเดียวไม่รู้จะอะไรยังไงต้องยิ้มไว้ก่อนโปรยเสน่ห์ไว้ก่อน
ใช่
สักพักหนึ่ง
ต้อง friendly
จะมีคนเดินเข้ามา แล้วเราก็ค่อย make friend
ต้อง friendly เจอหน้าเจอตาเขาเปิดโอกาสให้คุยกันนะท่านผู้ชม
นานด้วย บางที่อ่ะ
บางที่เขาปล่อยให้คุยกันนานอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ที่ปล่อยให้นานไม่ใช่อะไรหรอกนะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่เสร็จ
เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยรู้กฎระเบียบ
ค่ะ
แล้วก็ <coughs> กลัวผิด เพราะว่าเขาบอกว่าทางผู้อำนวยการแต่ละเขตการเลือกตั้งหรือว่าแต่ละอำเภอเนี่ยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่จะรู้กฎระเบียบกันทุกคน แล้วก็ถัดมาก็คือกกต.ก็ส่งบันทึกข้อความ <coughs> กันแบบเรียลไทม์
ค่ะ
ส่งผลทำให้เกิดความล่าช้า
ใช่
ไอ้สว23สว17อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ มันเยอะแยะไปหมดเลย ลงผิดแล้วลงผิดแล้วให้ไปใส่สว23แทน อะไรอย่างเงี้ยนะ ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็แบบ
อะไรนะ
เชื่อว่าเจ้าหน้าที่บางคน จะต้องพูดว่า
ว่า
นี่ก็เพิ่งรู้พร้อมกับผู้สมัครนี่แหละค่ะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อวานนี้สิ่งที่ได้ยินและทำอึ้งคือเขาเพิ่งเปลี่ยนกฎระเบียบเมื่อเช้านี้เองค่ะ
ใช่
นะคะแล้วตอนนั้น
เปลี่ยนกันจนอะไรนะ หยดสุดท้าย
คือกี่โมงเกือบเข้าห้องแล้วเกือบ8 โมงที่เป็นเวลาซึ่งกกตนัดผู้สมัคร
โอ้ยยังมี 10 โมงยังมีเลยสิมา
เพิ่งเปลี่ยนกฎระเบียบอะ
ท่านผู้ชม
เป็นไงน่ารักไหมทำงานเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ
ไฟลนก้น
ไฟลนก้น
อะไรนะเมื่อวานนี้หมอก็ยังพูดอยู่
รูปหน้าปะจมูก
ไม่ใช่
อะไรคะ
อะไรเผานะ
เผาจำไม่ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ หมอก็นึกไม่ออกท่านผู้ชมไม่เป็นไร นะ ก็เรียกว่า จบกันไปกับการเลือกสวในระดับอำเภอซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็คงมาแจ้งกันว่าคนเด่นคนดังมีใครผ่านบ้างอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
นะท่านผู้ชมนะ
โอ๊ยมีรายชื่อหนึ่งตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ใครอะ
สอเสือ
บอก
ปทุมธานี สอเสือปทุมธานี
ปทุมวัน
ปทุมวันอุ๊ย
จะมาปทุมธานีอีกแล้ว
ปทุมธานีตลอดเลยไม่รู้อยากไปอพาร์ตเมนต์นะคะสอเสือปทุมวัน เขาเคยอยู่แถวนั้นไง โอ้ยเขาได้ด้วยอ่ะ
ผ่านด้วยอ่ะผ่านเห็นแล้วก็โอ้ผ่านเว้ย
ผ่าน ผ่านไประดับ
นะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเลือกสวนะซึ่งก็เดี๋ยว มาฟังกันอีกทีในช่วงเบรกหน้าอันนี้แค่เกริ่นนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ถัดมานะ
ค่ะ
นอกจากในส่วนของสวแล้วนะ เมื่อวานนี้ที่เรา รอกันอยู่คืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ของการแถลงของพรรคก้าวไกลไง
อืม
นะ แถลงของพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านผู้ชม แน่นอนเขาก็ออกมาชี้แจง
ค่ะ
ว่าเขาเนี่ยนะ ไม่ผิดนะเขาเนี่ยนะ <coughs> อะไรรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินยุบพรรคเขานะ
อืม
แล้วก็ เขาไม่ผิด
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 ไม่ผิด
หนูไม่ผิด
อืม
อะไรประมาณนี้
ไม่ใช่อำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ได้พูดเองนะเขาบอก
เขาบอก
มา
นะเขาเมื่อวานนี้เขาก็มาแถลงกันตั้งแต่ตอนเช้าเลย
อืม ค่ะ
นะถึงขนาดนักข่าวยังบ่นเลย ทำไมวันนี้แถลงเช้าจังคะ
ทำไมฮะ เออ
วันอาทิตย์ด้วย
ตามกันไม่ทันทำไมอยากทำข่าวเงียบๆเหรอคะ
<coughs> ไม่
ไม่อยากอยากพูดแต่ไม่อยากพูดให้ดังเกินไปเดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญจะเพิ่มข้อหา
พูดไปแล้วไงว่าจะมาแถลงวันนี้ยังไงก็ต้องแถลง
ใช่ค่ะ
เขาก็เตรียมสไลด์เตรียมอะไรกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
แล้วมีการบอกว่าถ้าจะตัดสิทธิ์ทางการเมืองนี่ต้องเท่านั้นเท่านี้แล้วคุณไปกำหนดศาลเขาได้ด้วยเหรอ
แล้วก็เขาก็ยังบอกอีกนะบอกว่าอะไรนะ44คนน่ะกรรมการบริหารพรรคอ่ะก็เป็นคนรุ่นใหม่
แล้วไงอ่ะคนรุ่นใหม่ถ้าทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบ
ก็นั่นแหละเขาก็บอก คือตบท้ายด้วยอะไรเหมือนจะขอร้อง
ค่ะ
ว่ากรรมการบริหารพรรคเขาใช้คำว่ากกบห
อืม
นะกรรมการบริหารพรรค ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
อืม
นะท่านผู้ชมทั้งที่มาตรานโยบายต่างๆเนี่ยในการแก้ไข112เนี่ยนะก็มันออกมาเป็นนโยบายพรรคถูกไหม
แล้วผ่านกกตไง
ผ่านกกต.นะ ถึงจะผ่านกกต.ก็เถอะกกต.ก็บอกผมก็บอกว่าผ่านเฉยๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปถามศาลอีกทีนึงพอมีคนร้อง
แล้วคุณทำไมไม่ถามตั้งตอนแรกล่ะ
ปุ๊บเนี่ยนะ คือมาตราไอ้นโยบายในการแก้112เนี่ยออกมาตอนใกล้ๆเลือกตั้งแล้ว ถ้าเกิดจะไปถามไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน
ก็เข้า ปล่อยก่อนสอยที่หลัง
ถูก ก็จะเป็นแบบนี้แบบนั้นไปนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็เรียกว่าเห็นไหมเมื่อวานนี้เขามา
ตำแหน่งหนึ่งที่ไม่อยากทำเลยคือสสนี่แหละ ปล่อยไปก่อนสอยที่หลังให้เราดีใจสมมุติว่าเฮ้ยเนี่ยคุณไม่ได้ไปเลือกตั้งรอบนั้นคุณเป็นสสมา3 ปีเนี่ยถือเป็นโมฆะคืนตังค์ด้วย
เออ
ตายเลยเราทีเนี้ย
เออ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  นะ ก็แน่นอน คือการที่คุณพิธาออกมาตบท้ายว่า44คนเนี่ยไม่เกี่ยวนะ มันก็มีคนออกมาเยาะเย้ยท่านผู้ชม
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็เป็นใครไม่ได้น่าจะเป็นหมอวรงค์
ใช่ค่ะ
นะ หมอวรงค์ก็ออกมาเขาก็ออกมาบอกแล้วไม่บอกว่าเนี่ยอะไรนะ อย่ากดดันศาล
อืม
ก็ยังจะออกมาอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
นะ ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ท่านแต่ละท่านพิจารณากันเอาแล้วกัน
อืม นะไม่ฟังศาลสั่งห้าม นะ เนี่ยแล้วก็ออกมาพูดออกมาทำใหญ่ทำโตไปนะคะหมอวรงค์ก็ต้องออกมาแหละ แต่ว่า วันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า เอาไว้ติดตามเบรก2
ไว้เบรก2 นะคะแล้วก็แน่นอนท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
เรื่องหวยเกษียณ
ค่ะ
ที่เราพูดกันไปเมื่อวานนี้นะ <coughs> ถามว่าเราเห็นด้วยไหมสำหรับคนซื้อคนใช้
ก็เห็นด้วย
เราก็เห็นด้วยนะ
ใช่
เป็นการเก็บการออมเงินนะท่านผู้ชมนะ แน่นอนมันมีคนได้ประโยชน์
อืม
มันก็มีคนเสียประโยชน์นะ
อืม
ใครเสียประโยชน์
ใคร
คนขายหวยไง
อ๋ออันนั้นก็ถูกแล้วไงเขาเป็นเจ้ามือใต้ดินนะ
คนขายหวย ไม่ว่าจะเป็นเจ้ามือใต้ดินเป็นคนเดินโพย หรือว่าหวยออนไลน์
อืม
ไอ้คนขายหวยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียผลประโยชน์แล้วเขากลัวด้วยว่าเดี๋ยวขายของเขาจะขายฝืดทุกวันนี้ก็ขายเหลืออยู่แล้วนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นใต้ดิน
คุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า จิตมาเชื่อว่าหลายท่านยังไม่ทราบนะ
ว่า
ดิจิตอลเนี่ยสลากดิจิตอลเนี่ย ลดราคานะ จาก80 บาท วัน
<coughs> ลดราคาบาทหนึ่งอะไร
สุดท้าย ใช่ค่ะ ก็ถือว่าลดราคาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยลองจินตนาการดูขนาดสลากดิจิตอลยังต้องลดราคาเพื่อให้ขายออกเพราะคนมันไม่ซื้อ
ตั้งบาทหนึ่งสิมา อืม
และนับภาษาอะไรกับสลากที่เดินขายกันอยู่ใบละ100อะ ใบละ 120ชุดละพันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็ยิ่งขายยากดินะ
อืม
มันมีปัญหาหลายอย่างอะคุณให้กำไรเขาก็น้อยเกินไปด้วยอะ
คือไอ้บาทหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นอะไรยังไงเท่าไหร่ เพราะว่า บาทหนึ่งสำหรับคนซื้อนะ
อืม
สำหรับคนซื้อเพราะเวลาเขา
เขาซื้อเยอะ
ซื้อ แทงดักหน้าดักหลังบนล่างซ้ายขวา เดินหน้าถอยหลัง
อืม
เยอะแยะไปหมดนะผู้ชมดังนั้นเนี่ยไอ้บาทหนึ่งของผู้ซื้อนะก็พูดตามตรง
อืม มันไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่เท่าไหร่แต่เวลาเขาไปขายที่มันไปขายเพิ่มจริงๆที่เขาบ่นกันมาโดยตลอดคือเท่าไหร่รู้ไหมเพิ่มอีก20 บาทเพิ่มอีก 50 บาท
101 105
จากเดิมที่
103เออ
ขายควรจะขาย80 บาทมาขาย100ใบละ100ค่ะ
อ่า อุ๊ยมีถึงเยอะ
จากเดิม แล้วถ้าเกิดเป็นหวยชุดด้วยนะ 5ใบ750ค่ะ
อืม อ่าน่าจะแพงขึ้น
ก็จะแพงขึ้นไปอีก10 7ใบ8ใบก็เพิ่มเข้าไปอีก
มีค่ารวบรวมตัวเลขอ่ะ
ใช่ไงเขาบอกค่ารวบรวมตัวเลข
อืม
ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วก็ไปซื้อจาก อะไรอ่ะ
แผงข้างๆเขาบอกไม่รู้มาแลกกันเถอะ
ไม่ใช่จาก อะไรนะคนขายส่งอ่ะ
อืม
ทีเดียวเท่านั้นแหละก็ทำไมบอกว่ารวบรวมตัวเลขแต่โอเค <coughs> คนขายส่งอาจจะบวกชาร์จมาแล้ว
อืม
นะท่านผู้ชมแต่ท่านี้ท่านั้นมันมีคนเขาบอกว่ามันเงินมันในกระเป๋าเดียวกันอ่ะคุณหมอ
อืม
มันพูดยากเหมือนกันนะ
อืม
อย่างสมมติว่าคนเนี้ย <coughs> เคยซื้อหวยใต้ดินฉันอยู่
อืม
เดือนละพันไม่ใช่งวดละพัน
อืม
งวดละพัน แล้ว เขาบอกว่าอุ้ยหวยเกษียณดีนะ หวยเกษียณดีแปลว่าอะไรแปลว่าเขาก็จะเอาเงินไปลงหวยเกษียณแทน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่มาซื้อฉันดิ
ใช่ตอนนี้มัน
และที่สำคัญเลยคืออะไรไหมหวยเกษียณมันออกทุกอาทิตย์
อืม
ไม่ใช่ออกทุก15 วัน
อืม
ไม่ใช่2 งวดต่อเดือน
ใช่ค่ะ
นะ เป็น4 งวดต่อเดือนเงินจะเหลือมาซื้อฉันเหรอ
ไม่เขาเปลี่ยนที่ไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ
ท่านผู้ชม ต้องบอกงี้นะว่า อย่าว่าไปเลย ขนาดคนขายหวยยังอยากไปซื้อหวยเกษียณเลย
อืม
เพราะอะไรเพราะเงินมันไม่หายไปไหน
ค่ะแต่ก็ต้องคุณก็ต้องยอมรับด้วยว่าสิ่งที่คุณทำมันก็เป็นใต้ดินอยู่ไง
และอีกอย่างหนึ่งคือเขาจำกัด อยู่แค่ 3,000 บาทต่อเดือน
อืม
เขาไม่ได้ให้ซื้อเยอะขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยถามว่ามันจะมีผลกระทบกับคุณไหมมันมีผลกระทบแน่นอนสำหรับคนที่เงินน้อยๆเวลาซื้อเงินน้อยๆแต่คนที่เขาซื้อคุณเยอะๆเนี่ยทีละ
อืม
30,000 40,000 เนี่ย
อืม
ยังไงเงินเขาก็เหลือเฟือ เงินเขาเหลือเฟือ นะ เพียงแต่ว่าแบ่งตรงนี้มาให้เขาออมบ้างเถอะไม่ใช่เขาที่ผายวายป่วงเวลา เสียนี่ก็หมด เนื้อหมดตัว เป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้เขามาไอ้นี่บ้างเถอะ นะท่านผู้ชมนะอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปซื้อได้นะ ถูกไหมขนาดสีมาเองยังพูดเองเลยบอกว่า
ซื้อไม่ได้
หนูยังอยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่ซื้อได้เลย
ใช่
แต่สีมาบอกว่าหนูเป็นผู้ประกันตน33
มาตรา33เข้าไม่ได้นะคะ มาตรา33ได้อะไรบ้างเราไม่มีโอกาสได้ลุ้นแบบนั้นเลยเราสามารถที่จะบวกลบคูณหารเป๊ะๆเลยถ้าทำงานเท่านี้อายุ60ปุ๊บเกษียณเรารู้เลยเราได้เท่าไหร่ ไม่ขาดไม่ลาไม่มาไม่สายนะมาไม่สายแบบให้แบบจ่ายประกันสังคมเป๊ะๆๆแล้วประกันสังคมไม่ต้องมาลดเปอร์เซ็นต์ลงนะเรารู้เลยเราคำนวณได้เลยว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่และเราไม่มีการได้ลุ้นโชคกับเขาเลย ในขณะที่ประกันสังคมใช่
อยากลุ้นโชคว่างั้น
ในขณะที่ประกันสังคมเอาเงินเราไปหมุน เอาเงินไปต่อเงิน
ประกันสังคม ถามว่าประกันสังคมเนี่ยเราได้เงินไหมเราก็ได้เงินแหละตอนบำนาญอ่ะได้อยู่
ก็ได้แค่นั้นไงแต่มันไม่มีแบบว่าปั๊บล้านหนึ่งมาเป็นแบบเบิกได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นหวยเกษียณที่คุณพูดมาเนี่ยมาตรา40เนี่ยนะคะ
ไม่แต่ว่าในความคิดหมอนะหมอชอบ
คุณ
feel อันนี้มากกว่าขูด
จะขูดจะไม่ขูดอะไรก็ตามคุณซื้อปุ๊บถ้าคุณไม่ถูกเงินก้อนนั้นเก็บไว้ถ้าคุณถูกคุณเบิกได้ทันทีเป็นเงินสด
ไม
อ่ะมันดีตรง่เนี้ย
หมอก็ยังเชื่อว่าคนไทยอ่ะเราชอบลุ้น เราชอบลุ้นก็พูดตามตรงนะ
เอาก็ลุ้นก็ลุ้นไงก็บอกถ้าถูกก็ดีไง
ลุ้น การพนันหรืออะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งล่อแมงเม่าอย่างเราให้เข้าไป
ใช่
ชอบ feel อ่ะท่านผู้ชมเหมือนเวลาอย่างที่ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะมันก็จะเป็น feel อะไรนะ feel ขูดกระดาษเพื่อรับของชิงโชค feel สิมาไม่เคยรุ่นสิมาเนี่ยน่าจะไม่มีแล้ว feel ขูดกระดาษรับของชิงโชคเนี่ย
ไม่มีมีแต่ขูด บัตรเติมเงิน
ขูด บัตรเติมเงินแต่มันไม่ได้อะไรไงบัตรเติมเงินอ่ะ
เสียตังไง
มันเสียตังค์อันนี้ก็เสียตังค์ไง
ค่ะ
แล้วก็ แต่ก่อนนะจะมี feel ขูดกระดาษรับของชิงโชคนะท่านผู้ชมนะแบบไอ้ที่มันเป็นแปะฟอยล์อะนะแล้วก็ขูดออกมาได้เลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยแล้วพอถึงเวลาเก็บเอาไว้แล้วก็พอถึงวันอุ๊ยมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นก็ประมาณ
กาแฟ หอมเกินไปนะเนี่ยวันเนี้ย
<laughs> วันนี้กาแฟหอมเกินไปล่ะนี่เขาเพิ่งเอามาเสิร์ฟให้เมื่อกี้นะ
ใช่ ใช่
แล้วมันเตะจมูกใช่ไหม
ใช่
จมูกเบี้ยวเลยไหม <laughs> มันหอมมากไงท่านผู้ชมมาถึงก็เพราะความหอมไง พอได้ปุ๊บ
อดใจไม่ไหวเลยนะ
กินก่อนโชว์ซิมา
ต้องหันมามอง
ซิมานี่ถึงขั้น stun เป็นแป๊บหนึ่งอะท่านผู้ชมหมอแอบเห็นอยู่นะ
ต้องยกน้ำดื่มเลยอ่ะ
หมอแอบเห็นอยู่นะ stun ไปนิดนึงนะ อ่ะ แต่ก็เดี๋ยวถ้าพูดเรื่องโฆษณาเดี๋ยวก็จะหาว่าโฆษณาไปไว้โฆษณาเบรกหน้าแล้วไง
อืม
อร่อยท่านผู้ชมเช้าสัปดาห์ใหม่สัปดาห์สดใสแล้วก็ต้องอะไรที่มันแบบนะกระชุ่มกระชวยนิดนึงส่งกลิ่นหอมนิดนึงนะ
จ้ะ หอมจริงๆวันหลังไม่ต้องทำกลิ่นมานะคะ
ด้วยกาแฟจ่าเป่า
เสียสมาธิ
ฮะ กาแฟมันจะอร่อยมันก็ต้องมีกลิ่นหอม
ใช่ใช่ใช่
ถ้ากาแฟไม่มีกลิ่นหอมมันจะไปอร่อยได้ยังไงเรา
ถูกต้องค่ะ อ่ะขูดฟอยขูดฟอย
เรื่องขูดฟอยล์บิงโกไงบิงโก
ใช่ บิงโกบิงโกยังไงเราบิงโกต้องขูดบิงโกเราเห็นได้เรากาวกาว
แต่ก่อนมันมีแบบบิงโกแบบขูดขูดก็มี
นะคะ
คือบางคนอ่ะ ยังไงดีล่ะ
เด็กรุ่นใหม่กำลังสงสัยนะมันจะเป็นบิงโกไงถ้าขูดนะต้องคุณหมอต้องเล่าละเอียดนิดนึง
แต่ละรอบ แต่ละรอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็แต่ละที่วิธีการเล่นก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เขาก็จะมีให้เลือกตามแนว แต่เราจะเอาแนวไหนซ้ายขวาหน้าหลัง
อืม
แล้วเราก็ขูดสมมุติเราขูดต้องการขวาสุด
อืม
ชั้นบนสุดแล้วก็ขูดตามขวาสุดชั้นบนสุด
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วเขาก็ประกาศตัวเลขมาไงถ้าตัวเลขมาตรงกับของเราเราก็ถือว่าเราได้รางวัล
ตัวเดียวเหรอ
4 ตัวจิ
อ๋อ
3 หรือ 4 ตัวเนี่ยแล้วแต่ผู้ขายให้เราแต่โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก4
อืม
ตัวมั้ง
อืม
หรือขุดแนวล่าง
อืม
หรือขุดแนวขวาท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะแต่ก่อนหมอออกบูธ ต่างจังหวัดบ่อย พอออกบูธต่างจังหวัดเนี่ยมันก็ต้องมี feel แบบงานวัดตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะก็ไปเล่นไปอะไรอย่างงี้บ้างด้วยความที่แบบว่า <coughs> อยากรู้อยากลอง
อืม
นะเดี๋ยวก็จะหาว่าอุ้ยหมอติดแล้วไม่ติดไม่ติด ไม่ติด
มาเป็นประสบการณ์ว่าเอ๊ะเขาทำยังไงเออ
อยากรู้อยากลองตามภาษาเด็กนั่นแหละหรือแม้กระทั่งลอตโต้บางที่ก็มีการขูดอยู่เลย มันก็ได้ feel น่าจะสนุกดีนะท่านผู้ชมนะ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกนะว่าเขาออกมาค้านกันนะคะ ว่า ไม่ควรนะเพราะว่ามันจะทำให้ผู้ค้าขายลอตเตอรี่เอ่ยนะมันโดนส่วนแบ่งการตลาดออกไปนะ แล้วก็ คนที่ ใต้ดินอ่ะหลักๆอ่ะคือใต้ดินเพราะว่าการขูดแต่ละใบอ่ะมันใบละ50 บาท
อืม
ใบละ50 บาท
อืม
เราจะต้องซื้อกี่ใบ60 ใบ ใช่ไหม
ถ้ากลัวว่าจะเป็นส่วนแบ่งเยอะก็
5 6 30
มันก็ไม่ได้อีกมันก็
60 ใบ
นะ
ท่านผู้ชม
ถ้างั้นคุณ
ไม่ใช่ในแต่ละงวดนะต่อเดือน
ก็ยอมรับสิว่าคนที่อยู่นอกระบบเนี่ยมีเยอะ
เยอะ
เออ
ซื้อหวยนอกระบบมีเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะหวยออนไลน์หวยใต้ดิน
ไม่ ไม่ใช่หมายถึงคนที่อยู่นอกระบบหมายถึงพวกมาตรา40กับคนที่ประกอบอาชีพอิสระซึ่งยังอาจจะไม่ได้เข้าในมาตรา40มีเยอะแล้วคุณกลัวว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ย
เยอะ
จะไม่ซื้อหวยปกติไม่นับหวยใต้ดินนะสมมุติไม่นับหวยใต้ดินเลยนะ กำไรรัฐบาลก็ขาดเหมือนกัน
ถูก มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแหละแต่อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการส่งเสริมการออมไงก็ย้ำอีกทีนึงว่าตอนนี้ปีนี้คนผู้สูงอายุเรานะท่านผู้ชม20
ใช่
ล้านคน
อืม
1 ใน 3ของประชากรทั้งประเทศ เราจะต้องมีเงินถึงประมาณ 200,000 กว่าล้าน
อืม
นะในการ จ่ายเงินผู้สูงอายุในแต่ละเดือน ไอ้600ถึง 1,100 น่ะ ถามว่าในอนาคตหมอว่ารัฐบาลเจ๊งไม่มีตังค์จ่าย
ถ้าไม่หาอะไรสักอย่างนะ
ให้กับผู้สูงอายุ และไอ้คนที่มาเสนอจังนะให้ผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 <coughs> ก็พูดตามตรงเลย คือเจ๊งหนัก
อืม
หมายความว่า เดือนหนึ่งปีหนึ่งจะต้องมีเงิน 600,000 700,000 ล้าน
ค่ะ ที่เอาไว้สำหรับผู้สูงอายุอย่างเดียว
ในการ จ่ายผู้สูงอายุ นะ3 เท่าไง3 เท่า แล้วคำถามคือ รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย3 6 9ดีไม่ดี 700,000 600,000 ถึง 900,000 ล้าน
ใช่ค่ะ
รัฐบาลจะเอาที่ไหนมาจ่ายในอนาคตนะ
จะ ค่ะ
ในอนาคตนี่20 ล้านนะตอนนี้20
จะทำ
ล้านนะ
อืม
<coughs> ถ้าในอนาคตปาไป30 ล้าน
อืม
เป็นล้านล้านนะ
ค่ะ
จะต้องสำรองเงินไว้จ่ายผู้สูงอายุ เขาถึงบอกว่าแล้วทำไมไม่ให้ผู้สูงคนที่จะกลายจะเป็นผู้สูงอายุนะตั้งแต่วันนี้
ออมเงินไว้เลย
เก็บออมเงินของตนเองเอาไว้ล่ะ
อืม
ดีกว่า รัฐจะมารับผิดชอบทั้งหมดมันก็ไม่ไหว ก็พูดตามตรงก็เห็นด้วยนะ
ค่ะ เห็นด้วยดิเพราะอะไรเพราะว่าจะทำโครงการอะไรที่มันเป็นการเงินเพื่ออนาคตคุณก็ไม่ให้ทำแลนบิดเงี้ยค้านเดี๋ยวพวกค้านก็ออกมาอีกนะคะ
<coughs> เห็นด้วย ไม่ใช่อะไรที่เห็นด้วยเพราะอะไรไหมเพราะเราสงสารเด็ก ในรุ่นถัดๆไป เขาจะหาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูเราล่ะท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
โดนภาษีเข้าไปอย่างหนักอึ้ง ภาษีส่วนบุคคลไม่พอภาษี7ที่ไม่7แล้วในอนาคตแน่นอนต้องขึ้นแน่นอน
อืม
เขาจะหาเงินที่ไหนดูแลตัวเองเพราะว่าเขาต้องถูกขูดรีดภาษีต่างๆเพื่อนำไปจ่าย เป็นสวัสดิการ
อืม
แล้วลูกเราจะอยู่ยังไงหลานเราจะอยู่ยังไง เนี่ยอันเนี้ยเขาบอกเราควรจะดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ไงนะไม่ใช่ว่าให้เขามานั่งดูแลเราโดยตลอดมันแล้วก็มาหวังพึ่งรัฐมันไม่ได้นะนะท่านผู้ชมโอ้นี่บ่นกันไปเดี๋ยวจะไม่ได้พูดเรื่องทั่วไปอุตุ วันนี้ฝนตก
ค่ะ
หลายพื้นที่
อืม
นะเมื่อวานนี้ก็ตกนะท่านผู้ชม นะฝนตกหลายพื้นที่ค่ะท่านผู้ชมตกจนบางพื้นที่เนี่ยเห็นบอกว่าอะไรนะ เขื่อน เขื่อนพัง
ค่ะ
ท่านผู้ชมเขื่อนพัง เมื่อวานนี้มีเขื่อนพังที่ไหน
วัดเชิงเลนนะคะบริเวณหน้าวัดเชิงเลนค่ะคุณผู้ชม
จังหวัดอะไร
โดย จังหวัด
นนทบุรีอยู่ท่าอิฐ
นนทบุรีอ๋อเหรอคะอยู่ข้างบ้านนี่เองนะคะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เขื่อนป้องกันตลิ่งบริเวณหน้าวัดเชิงเลนเนี่ยถล่มเป็นระยะทางยาวกว่า200 เมตรเลยนะคะโดยเหตุการณ์เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเกิดช่วงเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะคะคุณผู้ชมของวันที่ 9 มิถุนายนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีหลายฝ่ายเดินทางลงไปดูพื้นที่ทางด้านของพระครูนนทคุณพิ ขออภัยค่ะพระครูนนทคุณพิพัฒน์นะคะเจ้าอาวาสวัดเชิงเลนเนี่ยก็มีอารมณ์เดือดดาลแหละค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเหตุพังเนี่ยเขื่อนมันพังตอนประมาณ 5:30 น.โชคดีนะคะที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงกลางวันแล้วก็มีกิจกรรมตอนนั้นมันไม่พังลงมาแต่มันพังตอนเย็นแทนแต่ตัวเขื่อนเนี่ยมันร้าวมานานแล้วนะไม่รู้ว่าจะทำยังไงตกใจเหมือนกันไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทางด้านของพระท่านก็บอกว่าอาตมาเนี่ยจะให้ข้อมูลมากก็ไม่ได้เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีความรู้ดังนั้นก็อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลอยากจะให้เปลี่ยนผู้รับเหมาเพราะชุดนี้ไม่ค่อยโอเคเลยเคยทักท้วงไปหลายครั้งระหว่างทำงานปี 58 ก็เป็นผู้รับเหมาชุดนี้ที่ทำแล้วก็พังอยากให้เปลี่ยนชุดรับเหมาจริงๆเอาคนที่มีความรู้มีความสามารถมากกว่านี้เอามาทำเขื่อนจะดีกว่านะคะนอกจากนี้ทางด้านของนายกอบต.จากท่าอิฐนะคะก็บอกว่าท่านเองเนี่ยก็อยากจะให้สร้างให้ได้มาตรฐานเหมือนกันแล้วก็ต้องมีการป้องกันน้ำท่วมในอนาคตด้วยเขื่อนเดิมทีเนี่ยเคยสร้างของวัดเชิงเลนคือมีความแน่นหนามากแต่ความรู้สึกของชาวท่าอิฐแล้วก็บอกว่าเนี่ยอนาคตจะได้รับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะในปี 54 ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปโดนหนักมากค่ะต่อไปกรมชลประทานเนี่ยต้องดูเป็นตัวอย่างว่าต้องทำเขื่อนให้มีความแข็งแรงมากกว่านี้นะชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องการให้ป้องกันน้ำท่วมด้วยไม่ใช่แค่ป้องกันตลิ่งพัง ตนเองก็อยากจะเป็นตัวแทนของชาวท่าอิฐและก็บริเวณใกล้เคียงอีกหลายหมื่นคนซึ่งใช้ประโยชน์จากตรงนี้ตั้งแต่อ้อมเกร็ดไปถึงพระนั่งเกล้าผลกระทบมีมากค่ะเพราะดินเนี่ยก็พังลงไปอีกอยากจะให้กรมชลประทานเข้ามาแก้ไขให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้อยากจะให้มันมีความมั่นคงมากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า ทางวัดเนี่ยเมื่อก่อนนี้ตรงนี้อาจจะดีกว่านี้และทางวัดก็บอกว่า มีความแข็งแรงมากขึ้นแต่ตอนนี้ทางวัดก็บอกว่ามันไม่ดีเลยไม่แข็งแรงเลยนะคะดังนั้นแล้วอยากจะให้ประเมินแล้วก็เข้ามาดูแก้ไขให้เร็วที่สุดค่ะ
ก็ขอบคุณนะสมาพันธ์สื่อสร้าง สื่อสร้างชาตินะคะสำหรับคลิปตัวนี้นะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้นะ เราก็ต้องมานั่งดูกันอีกในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟ้าฝนโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานนะแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะเห็นเขาแจ้งมาว่าวันนี้จะมีฝนตก 60% ของพื้นที่
ค่ะก็
นะท่านผู้ชม
มีมากกว่า 60% ด้วยก็คือภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย60ตะวันออก60ภาคกลาง60นะคะกรุงเทพกับ
ค่ะ
ภาคใต้อันดามัน40แล้วก็อ่าวไทย30นะคะ
ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ทางภาคเหนือก็ภาคเหนือแล้วก็ภาคที่เรากล่าวถึงเนี่ยนะท่านผู้ชมนะก็ระมัดระวังฟ้าฝนกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า เขามาดูกันว่าโพลเนี่ยท่านผู้ชมประเมินผลงานของทางภาครัฐปรากฏว่า พบว่าใช้คำว่าพบว่า
นั้นแย้ง
มีคนไม่พอใจกับการบริหารงานของรัฐบาลปัจจุบันนะท่านผู้ชมนะ แล้วไม่พอใจเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อในช่วงหน้าค่ะ